ช่างโกสวัสดีนะครับ
ครับ
ครับผมตอนนี้กำลังทำอะไรเหรอครับ
อ๋อเดี๋ยววันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องการส่วนประกอบของหัวหว่านอ่าแล้วก็มีส่วนประกอบยังไงน้ำทำไมถึงเข้าเราต้องป้องกันยังไงน้ำถึงไม่เข้าถ้าตามหลักแล้วหัวหว่านก็จะมีส่วนประกอบสำคัญก็จะมีส่วน ส่วนนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีข้างในจะประกอบด้วยเฟืองแผงวงจรอยู่ด้านนี้ แล้วก็มอเตอร์ประมาณอยู่ตำแหน่งนี้
ครับ
ส่วนใหญ่คนอื่นที่เขาป้องกันว่าไม่ให้น้ำเข้าก็คือเขาป้องกันในส่วนนี้ซึ่งจริงๆส่วนนี้เขาน้ำก็จะไม่เข้าอยู่แล้วแต่ซึ่งน้ำที่มันเข้าอ่ะเข้าทั้งส่วนนี้ เพราะว่าตัวนี้เขาจะมี ร่องลูกยาง บางทีมีเชือกพันเข้าไปจะทำให้ร่องลูกยางกว้างขึ้นน้ำจะเข้าไปในส่วนนี้
อืม
อ่าอย่างเช่นว่าหัวหว่านตัวนี้เป็นหลักก็แล้วกันนะ หัวหว่านตัวนี้อ่าก็จะมีประกอบด้วยส่วนนี้ถูกไหมครับ เวลาเราหว่านเสร็จหรือล้างหัวหว่านอ่ะเราตั้งท่านี้ปุ๊บก็คือจะเป็นท่านี้ถูกไหมฮะน้ำอ่ะจะเข้าไปใน ช่องเกลียวตัวนี้ น้ำจะเข้าไปตรงนี้อย่างเช่นว่าใช้หัวหว่านเสร็จเราตั้งท่านี้น้ำจะไหลย้อนเข้าไปในถึง ก้อนตรงนี้เลย
อืม
ถ้าเกิดเราล้างไม่ให้น้ำเข้าอ่ะเราล้างหัวหว่านให้พยายามให้อยู่ตั้งท่านี้ล้าง น้ำก็จะไม่สามารถย้อนกลับไปในตรงนี้ได้ และเวลาใช้หัวหว่านใช้เสร็จ ไม่ควรเอาถังอ่ะ ตั้งให้แบบอยู่ท่านี้ เห็นไหมก็คือถ้าบางคนก็คือใช้หัวหว่านเสร็จชอบเอาถังตั้งตรงพื้นแล้วก็เอาจานอ่ะชี้ขึ้นฟ้าน้ำก็จะพอพวกเศษปุ๋ยละลายเขาจะไหลย้อนเข้าไปใน ก็คือตัวนี้ ไหลลงไปข้างใน
อืม
อ่าแล้วทีนี้เราแกะดูข้างในว่าทำไมถึงเข้าได้
ครับ
อย่างเช่นว่าเราแยกส่วนนี้ออกมาอันนี้ขายนมหมดแล้วนะอันนี้แยกส่วนนี้ออกมาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะมีลูกยางชิ้นหนึ่งก็จริงแต่ถ้าบางทีมีเชือกพันเข้าไปแต่ทำให้ลูกยางตรงนี้กว้างขึ้นน้ำก็จะไม่สามารถกันอยู่น้ำจะไหลเข้าไป พอน้ำเข้ามาถึงข้างในนี้แล้วเห็นว่าตัวนี้ก็คือจะสามารถหมุนได้แกนตัวเนี้ยหมุนซึ่งแกนหมุนตัวเนี้ย
อืม
มันก็เป็นร่องอยู่แล้วน้ำก็สามารถเข้าไปได้อีกอ่าเราแยกออกมาส่วนนี้ออกมาดู เขาจะมีมอเตอร์แบบนี้ถูกไหม
ครับ
น้ำส่วนใหญ่จะไหลเข้ามาในช่วงนี้เลยแล้วก็ช่วงนี้ช่วงนี้เป็นเปียกพอเข้าไปตรงนี้แล้วก็ไหลเข้าในรูตรงนี้อีก พอไหลเข้าตรงตรงนี้เขาจะไหลหาวงจรส่วนนี้
อืม
น้ำจะไหลมาตามตรงแล้วก็ทำให้ส่วนนี้ช็อตไป ส่วนใหญ่ช็อตก็จะช็อตด้านนี้แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมซ่อมมายังไม่เคยเจอว่าอันน้ำอ่ะมันจะไหลลงมาตรงนี้
อืม
อ่าส่วนที่ซ่อมมาส่วนใหญ่ก็จะน้ำจะเจออยู่ตรงนี้มากกว่า
ที่ไปโดนใช่ไหมครับ
ใช่ที่ไปโดน
อืม
อ่าแล้วก็ทีนี้มาดูมอเตอร์นะอ่าถอดส่วนนี้ออกแล้วจะเป็นมอเตอร์ถอดออกมา
มอเตอร์นะครับ
เห็นไหม เดี๋ยวนะ อ่าก็จะเป็นมอเตอร์แล้วก็ตรงนี้น้ำมันสนิมอาจจะกัดส่วนนี้หมดเลยแล้วก็จะทำให้ไอ้ส่วนนี้ไม่ขยับเลยอ่ะถ้าน้ำเข้าไปเยอะๆ เข้าอย่างเช่นว่าบางคนนะก็คือเขาไม่รู้ว่าเออหัวปั่นของเขาน้ำเข้าแล้วเขาจะปล่อยทิ้งไว้ข้ามคืนหรือแบบสองสามวันไม่ใช้งานแล้วก็พอสองสามวันเอามาใช้งานทีหนึ่งก็ปรากฏว่า ไอ้ตัวนี้ไม่หมุนแล้วอ่ะจานคือไม่ขยับแล้ว
มันขึ้นสนิม
สาเหตุก็คือน้ำมันเกาะอยู่ตรงนี้มันขึ้นขึ้นสนิมไปแล้ว
ครับ
อ่าแล้วถ้าอาการหนักเข้าจะทำให้ตัวนี้ขาดก็คือตัวนี้ ทำให้ไอ้ชิ้นเนี้ยเกลียวเห็นไหมตัวนี้ก็ใกล้จะขาดแล้ว
อืม
มันถูกกินลึกเข้าไปแล้วตัวนี้
โอ้เห็นชัดเลย
จะทำให้อ่าจะทำให้ตัวนี้ขาด
อ๋อ
อ่า แล้วก็อย่างเช่นว่าแกนก็คืออย่างที่ผมบอก น้ำจะเข้าไปในร่องแกนเห็นไหม
ครับ
อันนี้ก็สามารถถอดออกมาได้พอน้ำไหลเข้าในนี้แล้วก็ไหลเข้ามานี้แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆจนถึง ตรงนี้ ถ้าเกิดเราตั้งท่านี้ก็คือป้องกันไม่ให้น้ำแบบไหลเข้ามาในข้างในถูกไหมถ้าตั้งท่านี้จะยังไงก็ไม่ไหลแต่ถ้าตั้งท่านี้น้ำก็จะไหลเข้าไปทุกส่วนเลย ส่วนประกอบตัวนี้มันจะเป็นตั้งแต่รุ่น ที ยี่สิบ ยันถึง ที สี่สิบ แต่พอไปถึง ที ห้าสิบ ก็พัฒนาให้มันดีขึ้น อพอ ที ห้าสิบ มอเตอร์ส่วนห้องเฟืองตรงนี้เขาจะปิดด้วยเรซินทั้งหมดเลย จะดีขึ้นจะไม่ค่อยมีปัญหาแบบนี้เกิด ส่วนที่มันเกิดแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นตั้งแต่รุ่น ที ยี่สิบ ยันถึง ที สี่สิบ ถ้าเกิดมีใครสงสัยเกี่ยวกับโดรนส่วนตรงไหนเดี๋ยวผมก็จะพยายามทำคลิปอธิบายให้ฟังว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร ผมก็จะอธิบายเท่าที่ที่จะอธิบายได้
ครับผมก็ถ้าใครนะครับมีปัญหาสงสัยตรงไหนอยากจะให้ช่างโกพี่โกนะครับทำคลิปอะไรออกมานะครับก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับผมครับ
โอเค